สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนาม SCG Stadium ครับ เมื่อวันพุธที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมามีฟุตบอลกลางสัปดาห์ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 ของตารางนะครับเปิด SCG Stadium พบกับทีมอันดับ 7 ของตารางอย่างราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC ครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้โปรแกรมไทยพรีเมียร์ลีกเตะกันค่อนข้างถี่ครับ เสาร์อาทิตย์แล้วก็กลางสัปดาห์แล้วก็จะเสาร์อาทิตย์อีกครั้งหนึ่งก็เรียกว่า 7 วันเนี่ยเตะกันประมาณสัก 3 นัดได้ครับ เนื่องจากว่าโปรแกรมของไทยพรีเมียร์ลีกนั้นเคยว่างเว้นให้กับทีมชาติไทยของเราในชุดที่เตรียมปรีโอลิมปิกแล้วก็ชุด ป้องกันแชมป์ซีเกมที่ประเทศสิงคโปร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับทำให้หลังจากนี้โปรแกรมไทยลีกแล้วก็โปรแกรมฟุตบอลถ้วยจะเตะกันค่อนข้างถี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางเข้าสู่ภายในสนาม SCG Stadium นะครับคู่นี้แข่งขันกันค่อนข้างดึกเลยทีเดียว 20 นาฬิกาตรงหรือว่า 2 ทุ่มครับ นี่คือภาพบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นประมาณสัก 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับที่มารอรับนักเตะเมื่อเดินทางเข้าสู่ภายในสนามครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ดูอบอุ่นมากๆเลยนะครับ เมืองทองทีวีของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆสนาม SCG Stadium กันนะครับ ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าฟุตบอลกลางสัปดาห์แบบนี้และก็เตะกันเวลาค่อนข้างดึกนะครับกองเชียร์อาจจะบางตาลงไปบ้างที่สำคัญครับคุณผู้ชมก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะ เมฆนี่ดำลมนี่แรงเลยทีเดียวนะครับโอ้โหหลายต่อหลายคนก็อาจจะเปลี่ยนใจได้แหละครับเนื่องจากว่าถ้ามานี่เจอฝนตกแน่ๆครับ เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาดูบูธกิจกรรมของทางสปอนเซอร์ใจดีของเราอีกหนึ่งเจ้านั่นก็คือโตชิบ้านะครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะครับ ในทุกๆเกมการแข่งขันที่เราแข่งในบ้านนะครับโตชิบ้าก็จะนำเกมการแข่งขันมาให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้เล่นกันรวมไปถึงได้ลองชิมอาหารที่ปรุงมาจากเครื่องใช้ของโตชิบ้าด้วยล่ะครับว่างๆก็อย่าลืมแวะเข้าไปให้กำลังใจพี่ๆสตาฟของโตชิบ้ากันด้วยนะครับ <laughs> แฟนคลับกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนก็มั่นอกมั่นใจนะครับว่านัดนี้จะคว้า3คะแนนได้ เนื่องจากว่ามีปัจจัยหลายต่อหลายอย่างเลยล่ะครับคุณผู้ชมอันดับ1อันดับ2ของตารางเจอกันเองบุรีรัมย์เจอกับบางกอกกลาสนะครับถ้าทั้งคู่นั้นมีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นแล้วกิเลนผยองของเราเอาชนะทีมราชบุรีได้กิเลนผยองก็จะแซงขึ้นมาเป็นอันดับ2นะครับ หรือว่าถ้าเกิดทั้งคู่เสมอกันนะครับ กิเลนผยองของเราก็จะมีแต้มขึ้นไปเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือถ้าบางกอกกลาส บุกไปชนะบุรีรัมย์ได้แล้ว SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราสามารถเอาชนะราชบุรีได้ในสกอร์ 2-0 3-0 ขึ้นไปเนี่ยกิเลนผยองนำจ่าฝูงทันทีเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ระหว่างที่รอฟุตบอลจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็หลบฝนนะครับจะเห็นว่าแฟนคลับกิเลนผยองของเรานั้นเข้าไปเลือกซื้อสินค้าภายในร้านของที่ระลึกแบบหนาตาเลยทีเดียวนะครับ อุปกรณ์ป้องกันฝนขายดิบขายดีเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันฝนแหม ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น1ชั่วโมงครับตกซะงั้นนะครับฝนประเทศไทยช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยจริงๆครับแต่ก็คิดซะว่าทำให้บรรยากาศการเชียร์ฟุตบอลชุ่มฉ่ำอากาศไม่ร้อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรากันดีกว่านะครับ เกม <coughs> การแข่งขันนัดนี้นะครับมาริโอ ยูรอฟสกี้จะลงสนามครบ 101 นัดให้กับสโมสรกิเลนผยองของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับซูเปอร์มาริโอด้วยนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์2เซนเตอร์นาโออากิอาโอยามะคิมดองจินแบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กขวาสุพรปินากาตาโพแม่แผงหลังนี่เป็นชุดเดิมมา3เกมติดต่อกันแล้วนะครับมิดฟิลด์ตรงกลาง สารัตอยู่เย็น ทิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็มาริโอยูรอฟสกี้นะครับกัปตันโก้ดัสกรทองเหลามีอาการบาดเจ็บรบกวนก็เลยทำให้นัดนี้หน้าที่กัปตันทีมเป็นของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับส่วนหน้าเป้าอีก2คนก็เป็นเคลตันซินวาแล้วก็ชัดอนันต์ป้อมบุปผาครับ คนดูราวๆสัก 6,000 คนได้นะครับก็เข้าใจได้ว่าเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์แล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ก่อนเกมการแข่งขันนะครับก็เลยทำให้แฟนคลับเหลือจำนวน 6,000 คน ไม่เป็นไรครับ 6,000 ก็เสียงดังได้เช่นกันนะครับมาดูไฮไลท์เกมการแข่งขันกันเลยดีกว่านะครับกิเลนผยองของเราบุกจากทางฝั่งขวามือไปซ้ายมือทางจอโทรทัศน์นะครับ กวินธรรมสัจจานันท์จ่ายบอลให้กับธีรศิลป์แดงดา โยกหลบได้สวยครับ แล้วก็คืนบอลเข้าแดนกลางให้กับทิติพันธ์ไม่มีใครประกบลองส่องไกลทักทายอุกิจดูบ้างแม่ เจ้าตัวได้กลับมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางที่ตัวเองถนัดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สุพร ปิณกาตาโพครับเติมเกมทางฝั่งขวามองเพื่อนก่อนตากมาเสาไกลธีรศิลป์ได้โคครับ ฮองรี่เจ้าเอลส์นะครับสกัดออกหลังไปด้วยลูกเตะมุมธิติพันธ์พ่วงจันทร์เตะมุมเสาแรกครับชนะนันท์เก็บบอลแล้วตวัดยิงทันทีบอลยังคลุกคลิกมาถึงธีรศิลป์พลิกตัวปั่นด้วยขวาแต่บอลมันไม่ฮุกมันหลุดกรอบออกไปน่าเสียดายครับเลตันซินวา ให้กับสารัตยกบอลให้กับมาริโอยูรอฟสกี้เจ้าตัวขวาไม่ถนัดนะครับถนัดซ้ายยิงดิดๆด้วยซ้ายมันไม่เต็มข้อนะครับบอลไปเข้ามืออุกิจวงมีมา สารัตอยู่เย็นอีกครั้งหนึ่งครับตักบอลมาให้ธีรศิลป์แดงดาเช็คลายกับตักล้ำหน้าได้ดีครับเปิดไปเสาไกล ธิติพันธ์จับได้ยิงไม่ดีครับอ้าวยิงไม่ดีนี่กลายเป็นดีครับเคลตันซินวาโหม่งชงให้กับชนะนันท์ป้อมบุปผา SCG ขึ้นนำ1-0ครับโอ้โห ลูกยิงไกลของ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เจ้าตัวทำหน้าเย่ๆแล้วนะครับแม่ยิงไม่ดีบอลกลายเป็นดีครับไปถึงเคลตันซินวา แล้วตวัดมาให้กับชนะนันท์ป้อมบุปผาตรงเสา2นะครับแล้วชนะนันท์ก็โหม่งเข้าไปไม่เหลือแล้วครับลูกที่4ของเจ้าตัวในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก อุกิจกับรัตนะออกมากักกันนะครับเจอลูกเกรงใจเข้าไปก็เลยทำให้เคลตันซินวานะครับโมงชงไปให้กับชนะนันท์ป้อมบุปผาทำประตูคลายความกดดันให้สโมสรกิเลนผยองขึ้นนำไปก่อน1-0อย่างรวดเร็วเลยนะครับในนาทีที่15ครับ หลังจากนั้นธิติพันธ์พ่วงจันทร์ได้เล่นตำแหน่งถนัดนี่เล่นดีทีเดียวนะครับโอ้โหจ่ายบอลง่ายๆให้กับเคลตันเจ้าตัวพลิกยิงด้วยซ้ายเข้ามืออุกิจวงมีมา แม่นี่ครับโจทย์ของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดคือป้องกันลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกระยะถนัดของเฮเบอร์ตี้ครับแต่ว่าเจ้าตัวยิงไปฉลับกำแพง พยายามที่จะเรียกเอาฟาวล์ ระยะถนัดของตัวเองนะครับสำหรับเฮเบอร์ตี้แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่สารัชอยู่เย็นตัดฟาวล์นะครับ แล้วเจ้าตัวได้ปั่นด้วยซ้ายแต่ก็ยังไปตรงกำแพง แหมรับมือมาดีครับกิเลนผยองทำการบ้านลูกฟรีคิกของเฮเบอร์ตี้มาได้ดีหลังจากนั้นสวนกลับครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์มี choice เลือก4คนเลยนะครับจ่ายออกทางฝั่งซ้ายให้กับธีรศิลป์แดงดาและธีรศิลป์แตะเข้าขวาโอ้โห พยายามจะปั่นนะครับแม่ฮองรี่เจเอลแย่ขามาสกัดได้ก่อนตัดมาอีกครั้งหนึ่งชนันท์ป้อมบุปผาพยายามจะสับขาหลอกแต่บอลมาไปถึงเลยตันซินวาโอ้ยกดด้วยขวาผ่านกรอบประตูไปนิดเดียวครับ แม่ ยังคงไม่เผาเกมบุกนะครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดลูกเปิดของอุกฤษเป็น SCG ทำชิ่งสวยงามครับมาริโอยูรอฟสกี้แทงทะลุให้กับธีรศิลป์แดงดาเจ้าตัวยกบอลชิปชิปใจกว้างมากๆให้กับเคลตันซินวา2-0แล้วล่ะครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดโอ้โหแม่ ทำกันสวยงามมากๆครับเนี่ยครับธีรศิลป์แดงดาถ้าจะยิงก็ยิงได้นะครับแต่เจ้าตัวใจกว้างยกบอลให้กับเคลตันซินวาที่อยู่ในพิกัดที่ใกล้กว่าแล้วก็ยิงบอลเข้าไปตรงตาข่าย โอ้แล้วแฟนคลับกิเลนผยองของเราดีใจจะตกสตันมา2คนแล้วครับแม่ อันตรายมากๆเลยละครับฝนตกพื้นสเตเดียมมันเปียกนะครับ พี่มอนแล้วก็ลูกชายนะครับกระเด็นตกมาจากสเตเดียมเลยละครับไม่สังเกตนี่ไม่เห็นเลยนะครับก็ขอให้ทั้งคู่ไม่เป็นอะไรมากกันแล้วกันนะครับ SCG ขึ้นนำ2-0นะครับ จากการทำประตูของเคลตันซินวาแอสซิสต์1ทำประตู1ระหว่างพักครึ่งเวลานะครับคุณวิลักษ์โหลทองรองประธานสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็มอบชุดแข่งขันที่สกรีนข้างหลังของมาริโอ100 นัดให้กับเจ้าตัวนะครับหลังจากที่รับใช้สโมสรของเรามาครบ100 นัดที่ผ่านมาครับ เริ่มเกมในครึ่งหลังครับมาริโอทำชิ่งกับธีรศิลป์แดงดาไปถึงเคลตันซินวาพยายามจะจ่ายมาให้กับมาริโอยูรอฟสกี้อุกฤษยังปิดมุมได้เยี่ยมครับ โอกาสสวนกลับของทีมราชบุรีบ้างครับ ใหญ่นินวงครับคลอสบอลไปให้เกงกิ ยังดีที่2เซนเตอร์ของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดประกบเกงกิไว้ได้ดีครับเจ้าตัวโหม่งไม่ถนัดมาริโอยูรอฟสกี้ถูกทำฟาวล์นะครับรัตนะเพชรอาภรณ์ แล้วสารัชอยู่เย็นเล่นเร็วเลยทันทีครับธีรศิลป์แดงดาดวลเดี่ยวกับอุกฤษเพื่อนคนอื่นๆของราชบุรียืนดูหมดแล้วนะครับแต่อุกิจเนี่ยไม่หลับครับปิดมุมได้เยี่ยมลูกแต่มุมอีกครั้งหนึ่งของ SCG เมืองทองยูไนเต็ด นาโอกิโอยามะมงออกหลังไป โอกาสรุกของทีม ราชบุรีบ้างครับ เกงกิน่าจะมาจากตำแหน่งล้ำหน้าแล้วนะครับยิงเข้าไปก็ไม่น่าจะได้ประตูครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงประจังหวะล้ำหน้าไปก่อน แล้วแนวรับของราชบุรีเกือบพลาดนะครับแม่ยังดีที่อุกฤษวงมีมาแก้ไขความผิดพลาดได้นะครับ โอ้แนวรับจ่ายบอลคืนหลังไม่ดีแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากสารัชอยู่เย็นไม่ตรงกรอบครับ ราชบุรีบิดผลเติมสูงครับแล้วลูกคลอสเข้ามากวินธรรมสัจจานันท์ชกออกบอลมาได้มิเชลินี่ดึงเข้าขวาโอ้โห แม่กวิน super save ครับปิดมุมเยี่ยมยังเซฟลูกยิงของมิเชลินี่เอาไว้ได้ มาใหม่ครับเคลตันซินวาจ่ายตัดหลังเซนเตอร์แบ็กของราชบุรีได้สวยครับชนะนันท์ดวลเดี่ยวกับอุกฤษวงมีมาแม่จะพยายามหลอกให้อุกฤษทิ้งตัวก่อนนะครับแต่ว่ายังติดบล็อกอุกฤษวงมีมาอยู่ดี ลูกยิงของเฮอร์เบอร์ตี้ครับทีเด็ดของราชบุรีแต่ไม่ผ่านมือกวินธรรมสัจจานันท์บอกแล้วล่ะครับว่า SCG ทำการบ้านมาดีครับสำหรับลูกยิงฟรีคิกของเฮอร์เบอร์ตี้ ชนานันท์ป้อมบุปผาครับ เคลตันซินวาตอกส้นให้กับชนานันท์ไอเดียจำทีเดียวแล้วครับแต่ว่าบอลมันลึกไปเข้ามืออุกฤษวงมีมานี่ฮะเฮอร์เบอร์ตี้พลิกแล้วยิงทันทีโอ้โห ยิงด้วยซ้ายหนักๆครับแต่ว่ากวินก็ยังคงยอดเยี่ยมครับปฏิเสธลูกยิงของเฮอร์เบอร์ตี้เอาไว้ได้ เคลตันซินวาครับ กระชากหลดอองลีโจเอลมาได้แล้วจ่ายคืนมาอุกิจยังชกมาได้ธีรศิลป์ตวัดตีลังกากับหลังยิงอุกฤษก็ยังคง super save นะครับชกออกมาอีกครั้งหนึ่งและซ้ำจากสารัชอยู่เย็นก็ไม่ตรงกรอบครับแม่ถ้าไม่ได้อุกฤษเนี่ยราชบุรีมีสิทธิ์โดนเยอะเหมือนกันนะครับกสิเดชเวทยาวงศ์ครับกระชากหลบชุมพลบัวงามมาได้เจ้าตัวดึงดื้อๆเลยล่ะครับแม่วันนี้แนวรับของราชบุรีเอาแนวรุกของกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดไม่อยู่หลายครั้งแล้วนะครับโอ้โหลูกยิงฟรีคิกของธีรศิลป์แดงดาไปเช็ดคานนะครับแม่และเป็นคานเหลี่ยมนอกด้วยนะครับ โอ้เกือบได้ลูกที่3ครับ อ้าวจ่ายบอลกันพลาดครับราชบุรี SCG เมืองทองยูไนเต็ดฉกบอลไปได้โอ้โหแล้วเคลตันซินวานี่ครับได้จบยิงผ่านมืออุกฤษวงมีมาเข้าไป3-0นะครับ แม่ลูกที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้ด้วยนะครับเคลตันจังหวะแรกนะจะพยายามจ่ายให้กับสารัชอยู่เย็นนะครับแต่ว่าชุมพลบัวงามครับสกัดบอลไม่ดีมาเข้าทางปืนเคลตันซินวายิงสวนอุกฤษตุ้มเข้าไปเลยละครับ ลูกที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้แล้วก็แอสซิสต์ไปอีก1ลูกแม่ฟอร์มเยี่ยมจริงๆสำหรับเคลตันซินวา SCG นำห่าง3-0ครับ หลังจากเกมนัดที่แล้วเจอกับทีมชัยนาทนะครับเจ้าตัวผิดหวังมากๆกับฟอร์มการเล่นของตัวเองนะครับใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงแต่ว่านัดนี้เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยไม่เปลืองเลยนะครับสำหรับโอกาสกดไป2ลูกแล้วล่ะครับสำหรับเคลตันซินวา ก่อนที่ช่วงท้ายเกมนะครับปีพลพนิชกุลให้กับเคลตันเคลตันจ่ายให้กับธีรศิลป์แดงดาผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงไปจังหวะล้ำหน้าครับ โอ้น่าเสียดายวันนี้ไม่มีสกอร์สำหรับธีรศิลป์เอามาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งเคลตันจ่ายให้กับธีรศิลป์ ไม่ล้ำละครับจังหวะนี้แม่น่าเสียดายครับสำหรับกัปตันมุ้ยธีรศิลป์แดงดาไม่มีสกอร์สำหรับเกมนี้ครับจบเกมการแข่งขัน SCG เมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะราชบุรีไป3-0ขึ้นไปเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงไทยพรีเมียร์ลีกที่33คะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียของสโมสรกิเลนผยองของเราเป็นรองอยู่5ลูกนั่นเองครับ